สามจูมครับ
เรียงเลยจ้ะพี่น้อง มีแต่ดอกงามๆ
จูมหนึ่งครับ
อืม จูบใหญ่เนาะ
สามจูมเรียงเลยครับ
มีแต่งามๆจ้ะ
จูมกำลังงามเลยครับ
อยู่นี่อีกสองจูมจ้ะ
กำลังเห็นเห็ดผึ้งดำดอกแรกครับ
มีแต่ดอกงามๆเนาะ
ผึ้งขาลายครับ
พี่น้องดอกนี่
ก่อแดงครับ
จูมใหญ่งามแม่งจ้ะ
สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาพ่อใหญ่แม่ใหญ่และก็ เอฟ ซีครับซีไม้ผู้เข้ามาชมตลกทั้งครับ เช้ามื้อนี้ก็มาพบพ้อกันกับบ่าวนัดกับสาวก้อยคือเก่าครับ
สวัสดีจ้ากลับมาพอกันคือเก่าจ้ะพี่น้องมื้อนี้ก็พาเข้าป่าเราหาเบิ่งเฮ็ดจ้าหลังจากที่หยุดไปมื้อหนึงจ้ะพี่น้องไปลุ้นไปชมกันจ้าสิมากันบ่ไปกันเลยจ้า
ไปครับพี่น้องไปลุ้นเบิ่งนำกันครับ มาพ้อกันเช้ามื้อนี้ก็เช้าวันเสาร์วันที่ ยี่สิบแปด ตุลาคม ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกครับ หมายพิกัดที่มามื้อนี้ก็ป่าบ้านหนองเม็กตำบลคาอำเภอบุณฑริกจังหวัดอุบลคือเก่าครับ เช้ามื้อนี้ก็พาพ่อแม่พี่น้องเข้าป่าหาเลาะเก็บเห็ดคือเก่าครับ หลังจากหยุดไปมื้อนึงครับพี่น้องเมื่อวานนี้บ่ได้มาครับ มื้อนี้ก็ไปลุ้นเบิ่งนำกันครับว่าสิได้สิมานเฮ็ดหยังกันแน่ครับไปครับ
แดงนะจ้ะ สองดอกจ้ะ ผึ้งขาลายจ้ะ สองดอกจ้ะ กำลังงามเลยเนาะ จุ่มหนึ่งจ้ะ ห่างๆจ้ะพี่น้อง ดินก็แห้งเนาะ
จูมหนึ่งครับ
อืม จูบใหญ่เนาะคุณจ้ะ
จูมกำลังงามเนาะ
จ้ะโอ้
เห็นห่างๆครับ
ดอกใหญ่แฮงจ้ะ บ่ออกใหม่เนาะออก ไปเรื่อยๆบ่หลายจ้ะพี่น้อง
ผึ้งขาลายครับ สองจูมครับ เป็นเห็ดผึ้งขาลายครับ ผึ้งขาลายก็เห็ดแดงนาเนาะสกอย
จ้ะ แต่ดอกงามๆเลยจ้ะ จูมหนึ่งบ่าวนัด ดอกใหญ่แต่ว่าก็ยังงามอยู่จ้ะ
สามจูมครับ
เรียงเลยจ้ะพี่น้อง มีแต่ดอกงามๆ
สองจูมครับ สามจูมเรียงเลยครับ
มีแต่งามๆจ้ะ จ้ะพี่น้อง
กำลังงามเนาะสกอย
จ้ะ พอดีเลยจ้ะ
จูมกำลังงามเลยครับ
อยู่นี่อีกสองจูมจ้ะ
ดอกพอเห็นก็จนใหญ่เนาะสกอย
จ้ะ
กำลังเห็นเห็ดผึ้งดำดอกแรกครับ
กำลังเพาะจ้ะพี่น้อง
ดอกงามเนาะ
จ้ะ
เกิดบ่หลายครับเห็ดผึ้งดำ เห็ดผึ้งดำดอกที่สองครับ
ดอกจังไง แต่ยังงามอยู่เนาะ
จูมหนึ่งครับ จูมหนึ่งครับ
มันจะดอกงามๆเนาะ
จูมเห็ดแดงหนาครับ แดงหนาครับ
แดงนะจ้ะ มีบ้างนะเทียบถึงพาละ ทั้งจนแตก จูมนึงจ้ะ
นี่ดอกน้อยๆเนาะสกอย
จ้ะ เพิ่นใหญ่อะได้นี่เนาะหักดอกเพิ่นบ่ค่อยใหญ่จ้ะ มื้อนี้ก็จะเห็นแหน่อยู่เนาะเป็นไว้มือหนึ่งจ้ะ
เมื่อวานนี้บ่ได้มาเนาะสกอย
จ้ะ มันมาทุกมือเลยก็ ห่างเนาะ
ผึ้งขาลายครับ
ดอกเห็ด
ผึ้งขาลายครับ
พี่น้องดอกนี่
จูมใหญ่แฮงเนาะ
งามเลยจ้ะ
ขนาดว่าดินแห้งๆเนาะสกอย
จ้ะ แดงนะจ้ะ
แดงหนาครับ แดงหนาครับ ก่อแดงครับ
จูมใหญ่งามแม่งจ้ะ
สองจูมครับ
สองจุ่มงามๆพี่น้อง
แดงหนาครับ
ดอกงามแฮงจ้ะ นี่บ่าวนัดดอกจูม
ก่อแดงครับ
ดอกใหญ่แฮงจ้ะ แดงนะจ้ะ
อุ้ยเนาะสกอย
หลังแตกแฮงจ้ะพี่น้อง
ล้างจนแตกครับ ผึ้งขมิ้นครับ
นี่จ้ะอีกดอกนึง
เห็ดรังเขียวครับ เอาละครับพ่อแม่พี่น้องก็ได้เวลาเดินทางกลับบ้านครับมาสรุปผลงานกันกับสาวกอยครับมื้อนี้
จ้าเบิ่งผลงานกันจ้ะพี่น้องมื้อนี้ก็ถือว่ามาสุดยอดจ้ะหลังจากที่หยุดไปมื้อหนึ่งเนาะ ได้จนพูนกับตาเลยจ้ะพี่น้องหลักๆก็เป็นเห็ดผึ้งขาลายละจ้ะก็จะเป็นเห็ดผึ้งดำ เห็ดผึ้งขมิ้นจ้ะพี่น้องเห็ดกอแดงแล้วก็เป็นเห็ดแดงนาจ้ะก็ถือว่ามันจ้ะพี่น้อง เห็ดก็ออกห่างๆจ้ะพี่น้องบ่ได้มามื้อหนึ่งก็เลยมีพอได้เก็บจ้ะ กระดอกงามเลยจ้ะพี่น้องก็ออกเรื่อยๆเนาะแต่ว่าออกบ่หลายจ้ะก็ยังบ่ทันพอเฮ็ดหยังเกิดใหม่อยู่จ้ะป่าช่วงนี้ก็แห้งแห้งจ้ะพี่น้อง เอาละจ้าพ่อแม่พี่น้องท่านใดชื่นชอบมาคลิปนี้ก็อย่าลืมไปกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อที่สิบ่พลาดคลิปใหม่ๆจากบ่าวนัดกับสาวก้อยเด้อจ้าสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้นะจ้าสวัสดีจ้า
เอาละครับพ่อแม่พี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ถือว่าหมานอยู่เนาะสกอย หลังจากหยุดไปมื้อนึงครับเมื่อวานนี้บ่ได้มาครับพี่น้อง มามื้อนี้ก็พอได้เก็บอยู่ครับเป็นไว้มื้อนึงเนาะสกอย
จ้า
ก็มีแต่ดอกจุ่มๆงามครับเห็ดเผิ้งขาลายก็ออกอยู่เรื่อยเนาะสกอยหั้งออกบ่หลายครับ ก็ออกไปเรื่อยๆครับ ก็เป็นเห็ดแดงนะเห็ดกอก็ออกอยู่เรื่อยครับพี่น้องออกห่างๆครับ คันเว้นมือไว้ก็พอได้เก็บครับ เอาละครับสำหรับคลิปนี้บ่าวนัดก็สิได้ขอจบคลิปไว้เพียงส่ำนี้ครับเป็นคลิปของวันที่ ยี่สิบแปด ตุลาคม ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกครับ หมายพิกัดที่มามื้อนี้กับป่าบ้านหนองเม็กตำบลในคาอำเภอบุณฑริกจังหวัดอุบลคือเก่าครับ พ่อแม่พี่น้องท่านใดชื่นชอบมักคลิปจังใดก็อย่าลืมไปซอยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่ง เพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆจากบ่าวนัดกับสาวกอยไว้นำครับ สำหรับคลิปนี้บ่าวนัดกับสาวกอยก็ต้องขอตัวลาพ่อแม่พี่น้องเดินทางกลับบ้านครับ ก็ไว้ทะลุนกันคลิปหน้ามื้อหน้าครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาพ่อใหญ่แม่ใหญ่ครับ